นี่อีกหนึ่งภาพที่สะเทือนใจสำหรับผู้พบเห็น ภัยสงครามเนี่ยดูสิครับชีวิตครอบครัวเนี่ยสุดท้ายหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอด มีแค่กระเป๋าก็ถุง แล้วก็จูงลูกหอบเมียออกจากบ้านเกิด ไปผจญภัยเนี่ยอย่างชนิดไม่มีจุดหมาย นี่คือสภาพของสงคราม นี่คือสภาพของผู้ประสบภัยนี่จากการปกครองของผู้นำเฮงซวย ระบอบกดขี่ ระบอบแย่งชิงเงินเป็นใหญ่ แข่งแย่งอำนาจนะฮะไม่มีวันจบสิ้น ยิ่งใหญ่แค่ไหนสุดท้ายมันก็คือความตายนะฮะไม่มีความหมายอะไรหรอกครับ ท่านพุทธทาสเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมลงในที่สุด เหมือนภูมิพล ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอเมริกาหนุนสลิดหนุน กูใหญ่อยู่บนอำนาจ กูตักตวงทุกอย่างเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงจนกระทั่งเป็นราชันที่เรียกตัวเองว่า King of King นะครับ และเป็นยังไงครับ ทิ้งมรดกนี่นะครับ ความเหนื่อยยากให้กับลูกหลาน เว้นกรรมนี่มีจริงนะพี่น้องไปดูฮะโหลผักเนี่ยในวัง โหลหนึ่งก็สิริกิติ์โหลหนึ่งนี่ก็สมสวลี อีกโหลหนึ่งก็พงพานะครับ ใครจะเป็นรายต่อไปก็ไม่รู้ พวกนี้ล้วนแต่นอนอยู่บนกองสมบัติร่ำรวยเงินทอง แต่ถามจริงๆนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยแม้แต่จะกินเนี่ยนะครับ ในแต่ละคำเนี่ยยังมีเงื่อนไขต้องห้าม ห้ามกินนู่น ห้ามกินนี่ ห้ามกินนั่นอยู่อย่างสงบสุขนะครับ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดคือสันตินะครับ โอเคครับพี่น้องครับ